ตอนนี้ก็มาที่ พอเราบรรยายไปเรื่อยๆแน่นอนมันก็เกิดประสบการณ์ นะครับเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่พวกคุณทั้งหลายที่มานั่งอยู่ตรงนี้ถ้ามีความสนใจ แล้วเกิดอยากจะเป็นผู้บรรยายณเวลานี้ไปเดี่ยวคงลำบาก ต้องไปแบบไปคู่ นะครับถ้าผมพากคู่ ผมจะไปทาง action อีกคนหนึ่งจะไปทางข้อมูล มันจะไม่เป็น action สองคนมันจะตีกัน ถ้า action สองคนคนหนึ่งกำลังบูอยู่ไอ้นี่ก็จะบูตาม นึกออกไหมครับมันจะไม่มีการหย่อนอารมณ์ของคนดู นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนหนึ่ง เข้าไปใน action ของการแข่งขันอีกคนหนึ่งก็จะสอดแทรกข้อมูลเหมือนกับตอนที่พากย์ฟุตบอลแล้วกำลังเลี้ยงจะยิงประตูแล้วเสร็จแล้วพอลูกหยุดลูกตายปุ๊บอีกคนหนึ่งก็จะ พูดเรื่องวิเคราะห์เมื่อกี้นี่ยังไงยังไงแต่ว่ารถยนต์ไม่เหมือนฟุตบอล รถยนต์ต้องไปในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับแล้วมาพูดวิเคราะห์ทีหลังนิดหน่อยนะครับ อาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพหรือเปล่า ในที่นี้มีใครยังเตะฝุ่นอยู่ไหมครับ มีใครเรียนอยู่ไหมครับ เรียนอยู่แล้วทำไมถึงชอบพากย์หรือชอบแข่งรถ ชอบแข่งรถนะครับแล้วน้องสองคนนี้ล่ะคะ เรียนอยู่แล้วทำไมถึงมานั่งอยู่ที่นี่ อยากพากย์ได้พูดเป็นใช่ไหม คุณสมบัติต้องไม่เป็นใบ้นะ แล้วก็คุณจะต้องเป็นคนอารมณ์ดี คนพากย์ทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นคนอารมณ์ดีแต่ผมเนี่ยบุคลิกดุ แต่ผมเป็นคนอารมณ์ดีผมรู้ว่าตัวเองบุคลิกดุเพราะว่าเวลาผมไปเป็นนายสนามในการแข่งขันเนี่ยนักแข่งจะกลัวผม อาจจะเป็นเพราะว่าผมเหมือนพระหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับแต่ว่าในวงการแล้ว กลัวมีคนกลัวแต่ทุกคนพอได้มาสัมผัสแล้วก็รู้ว่ามันเป็นแค่บุคลิกเท่านั้นเอง เพราะนั้นก็อยาก นะครับ แต่นี่พอเวลาอยากแล้ว เราจะทำไงเราก็ต้องฝึกฝน